นี่นะ เนี่ยค่ะ เจาะไปเห็นไหมให้เขาเป็นรอยแค่นี้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ ไม่ต้องทำให้ขาดนะคะ เอาแค่ให้เปลือกยุบนิดหน่อยอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ง่ายๆนี่เห็นไหมหมุนไปแบบนี้นะขาดเนี่ยอย่างอันเนี้ย เห็นไหมคะทำรอบมาแล้ว ก็เว้นตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งทำแบบนี้ไปจนหมดค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่สัก2ช้อน น้ำมัน ประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็เทเอาน้ำออกนะคะ ให้สะเด็ดก็จะแกะกินได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกับโนอะนะคะ วันนี้มีนี่ค่ะ
じゃあこれは何ていうの？
ปูหม้อไฟค่ะ
それは舞茸って言うんだよ。
อันนี้ค่ะปูแมงมุมนะคะ
それは白菜って言うんだよ。
ผักใส่
それは栗だよ。それはもやしって言うんだよ。
ถั่วงอกนะคะมูยาชิ แล้วก็มีซูชิ อันนี้น้ำซุปค่ะ
それは白菜って言うんだよ。何回言ったら覚えるんだよ。
じゃあこれは
それも白菜だよ。
เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ
はい。いただきます。
เอาผักใส่เลยก็ได้พ่อ
สวัสดีค่ะ
จ้าลูกเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะ
แต่ว่า
こんなの気のせいだよ。
ผีไม่เข้าแล้วลูกออกแล้ว
ผีออกมาอยู่ตรงไหนฮะผีอ่ะ
มันหนีไปแล้วมันหนีกลับบ้านไปแล้ว
あじゃお野菜
これは
昆布だしが入ってるから美味しいよ、ほら。柑橘も入ってる。栗やおにない。美味しいよ、これ。
ว่าเอาเนาะเอาตะเกียบคิตตี้เนาะ
อ่ะได้หน่อยใช้ตะเกียบเป็น
お腹空いたから食べてみて、これ。なんでこれ、なんていうのこれ。どんぐり。
違う、栗。
あ、栗だったな、知らなかった。
พอกินเฉพาะกับผักกับปูแล้ว อันนี้ก็พอมั้งมันกินข้าวด้วยเหรอ
ไม่กิน
ข้าวจะมีข้าวซ้อม
อยากกิน栗
ข้าวซ้อมมืออ่ะ
ไม่กิน
ไม่กินนะ
อ่ะซ้อมมืออะไรนะ
ข้าวสีน้ำตาลไง
อ๋อ
ไม่เป็นไร
หนูเอาช้อนให้พ่อเหรอลูก
パパはタコさん食べちゃってもいいかな、ノアちゃん。
あ、いいよ。
これタコ、 Octopus。
ทาโกะปลาหมึกยักษ์
อ้าว
มาหนูไปหยิบให้พ่อ
ありがとう。
ต้องช้อนเล็กหน่อยสิลูก
おいしい。
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่เอาที่ใส่เปลือกให้
じゃあ、ノアちゃんがやってあげる。
じゃあ、これこぼしちゃうからダメ。
ありがとう。あ、美味しい。
ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นคุริเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
ลองกินไหมเดี๋ยวแม่ปอกให้ลูก
うん。パパ、ちょっと、これ、ねえ、パパ、こしちゃってるよ。
มาแม่ปอกนี่ค่ะแม่ทำแม่แหม่มทำให้ไว้ให้เพราะช่วงนี้เกาลัดที่ญี่ปุ่นเยอะมากโอ้เดี๋ยวหกอ่ะ
パパ、これを材料に混ぜ合わせるんだよ。
食べて。
味見してみるの。
ほら、プーさんと一緒に食べるんだよ。カニと食べたら美味しいよ。
ちょっと酸っぱいですね。
そうだよ。だってポン酢だから。
น้ำจิ้มเนี่ยค่ะทำจากซีอิ๊วญี่ปุ่นใส่น้ำตาล ใส่มะนาวนะคะ
酸っぱい。
นี่พ่อ
うん。
แกะกิน
酸っぱ
ไหนชอบเปรี้ยวๆไหมลูก
い。หวาน
お寿司って言うんだよ。
じゃあこの野菜のネギはなんて言うんだろう。
それはネギって言うんだよ。そんなことも知らないの、Noa channel。
โอ้เนื้อหลุด
じゃあこれはなんて言うのかしらね。
卵っていうの食べてみて。
あ、
ほら。
ねえ、でもこれなんて言うの？
美味しいの食べて。ほら。はい。食べて。
いらない。大丈夫。
ไม่กินไข่ยายาเดี๋ยวหกน้ำซอสหก
พ่อแกล้งหนู
พ่อแกงแล้วเหรอลูก
あ、美味しい。
ใครอยู่ใต้โต๊ะเอ่ยใครอยู่ใต้โต๊ะเอ่ยพี่จีโอ้
お
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วมา
怖いね。
วางนี่เลยครอบไปเลย อร่อยใช่ไหมคุเรีย
この油をちょっと取る。
ต้มแป๊บเดียวเองแค่10 กว่านาทีก็กินได้แล้วอ่ะ
うん。
ทำยังไงดีอ่ะเนี่ยจะให้พ่อให้ลูกอ่ะ
油
ลูกแกะเองไม่ได้อะสิ
ต้องแกะให้เหรอ
อืมต้องแกะให้ลูก
หัวแกะเป็น
เดี๋ยวแกะให้ลูกอ่ะ
แม่หัวแกะที่มีจุกจุกเชือก
ที่มีอะไรนะลูก
ที่มีจุกจุกแหลมแหลมอ่ะ
ขา
ขามัน
นี่หนูกินก้ามปูเนี่ยนี่ก้ามปูกินง่ายลูก
硬い。
นี่เนาะก้ามปูเนาะ เดี๋ยวแม่ให้หน่อยกินก้ามปูไปเลย
โอ้โห
เนื้อแน่นๆอ่ะ
เนื้อแน่นเนาะ ว้ายปูกระเด็น
はいはい、あげる、はい、食べて。
お野菜こり。
อย่าใส่นิดหน่อยกินได้ลูก ไม่กินผักเลยเดี๋ยวผีก็เข้าหัวอีกอะ
บ้านที่ผัก
ใครๆเขาก็กินผักเลยมันจะได้แข็งแรงอะ ถ้าหนูไม่กินผักเดี๋ยวผีก็เข้าหัวสิ
แม่ทำไมผีมันไม่ชอบผักอะคะ
มันไม่ชอบอะสิเพราะว่ามันแข็งแรงไงผักอะกินแล้วแข็งแรงผีก็เข้าไม่ได้ โนอะผีเข้าหัวได้เนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยแข็งแรงอะหนูต้องกินผักแล้ว
แม่ถ้าเรากินผักหมดอ่ะผีมันจะออกไปไหมเนี่ย
ออกดิ กินได้ผักกินนะ
うん。美味しい。スープはあんの？
ซุปหวานไหม
うん。
เดี๋ยวแม่ตักผักให้ ทำไมอยู่ที่โรงเรียนกินผักได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่บ้านกินไม่ได้เนี่ยแม่งงแล้วเนี่ย ร้อนไหมลูก โอ้ยกุ้ง <laughs> ร้อนเหรอวะ
เนาะไม่เป็นไร โอเคนี่นะก็นะ
ข้าวแล้วเดี๋ยวไปทำข้าวต้มเนาะ
อืม
นี่แม่ใส่หอยเชลล์ให้เยอะแล้วนะ นี่เดี๋ยวแม่ใส่ขาปูลงไปด้วยเนาะ
อืม
ใส่ไปเยอะๆเลย ขาปูอร่อยอร่อย
อืมอร่อยอ่ะ
ใส่เนื้อปูไปด้วย
なんて美味しいのかしら、のあちゃん。
สั่งแบบนี้อร่อยกว่าแบบตัวนะ
うん。
ถ้าแบบตัวสดๆก็ดีอะสิเนาะ
พอได้แล้วมั้ง ติดจากน้อยแมงรู้ต่อนะ
ติดโนอาสิ
อืม
พอโนอาไม่สบายนี่ก็ติดกันหมดอะค่ะ
ไม่เกรงใจอายอ่ะ
พี่จิไม่ติดเหรอ
ไม่ปิดไม่ติด
เห็ดอร่อยเนาะ
อืมอร่อย
ที่ญี่ปุ่นนะคะเห็ดเยอะมากหลายชนิดแล้วก็สดราคาไม่แพงค่ะ
อืม
คนญี่ปุ่นชอบกินเห็ด มีขายทั่วไปทุกซูเปอร์เลยค่ะเห็ดอ่ะ อร่อย อืม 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 โนอาระวังนะลูก
いっぱい食べたらまた豚になっちゃうよ。
โนอาเดี๋ยวแม่ตักหอยให้ลูกหอยเชลล์
また豚ってことは、まあ豚じゃないの、パパは。
หอยนี่พ่อ
เอาอันหนึ่งพอแล้ว
ทำไมวันนี้กินน้อยจัง
กินเยอะสิซูชิกินแล้วอ่ะ
อ๋อ กินซูชิไปแล้ว แล้วปูแล้วเนี่ย
กิน
นี่แม่ไปล้างมาให้แล้วเนี่ย
はいはいはい。กินทำอะไรสิ
นี่ไงแม่จะตักอันนี้ให้พ่อ พ่อต้องใช้อะสิ
ต้องอันไหน
เนี่ย
ไม่เอากินเยอะ
<laughs> แม่พ่อแว่นบอกว่าไม่เอาเลยค่ะกินยาก
พอเอาแต่ขา
พ่อจะเอาแต่ขาไม่ได
เอาขาอันเดียวก็ได้พออันนี้ไม่กิน
้ ต้องกิน
กินยากอะ
กินยากก็ต้องกินแม
เ
่ จะกินแต่ขาเดี๋ยวก็ น่าแกะได้ไหมลูก
น้ำไม่ชอบ
ไอ้น้ำไอ้นี่วิตามินซีค่ะต้องกินลูก
ระหว่างเหรอ
อืม
กินก่อนค่ะ
อืม ไม่ดูนะ มันついてるよ、ほら。
แม่ทำให้มาแล้ววิตามินซี
กิน
แม่น้ำหวาน
อืม
กินข้าวต้มอร่อยเนี่ย
อืม
ใส่
ใส่ไข่เนาะ
นี่ก็ใส่เนกเยอะ
อืม ใส่หอมเยอะๆนะ อืม อืม อร่อย อืม
うん、おいしい。
อ่ะกินน้ำทีเดียวหมดเลยเหรอลูก
อืม นั่นได้
แล้วไหนตอนแรกบอกไม่กิน บอกแล้วเวลาให้กินอะไรต้องลองกินก่อนนะลูกนะต้องลองกินก่อนชอบไม่ชอบใครบอกทีหลังนะคะ
ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
อืมต้องพูดค่ะด้วยนะลูกนะ
食べたい。
น่ารัก
ノアちゃん、パパタイに行ってもいいですか？ไปเมืองไทยได้ไหม
<laughs> พ่อแว่นบอกว่าไปเมืองไทยได้ไหม
ไป ถ้าไปเมืองไทยมันร้อนนะ
มันร้อนเหรอ
มันร้อนนะก็กินมันคุยไม่ได้นะ
ได้ส
ร้อนิมากอ่ะน้อยแม่น้อยจัง4 เดือนนะเพราะว่า อืมนัวเมียงอะทั้งวัน
ใช่ค่ะตอนเนี่ยพ่อแว่นไม่ได้ไปเมืองไทยนานแล้วนะคะตอนที่พ่อแว่นไปเมืองไทยแค่
นอกจาก4 เดือนนะ
โนอาจาง4 เดือน
ก็จะ5 ปีนะ
โอ้โหพ่อไม่ได้ไปเมืองไทยนานขนาดนี้เลยเนาะ
น่าสงสารไป
น่าสงสารไหมไม่สงสารหรอกคนญี่ปุ่นนะไม่เป็นไร พ่ออยากไปเมืองไทย
อยากไปยาวๆอ่ะเนาะ
อยากไปยาวๆโอ้โห
สัก2-3 ปีอะ
ไปเมืองไทย2-3 ปีเลยเหรอ พ่อแว่นชอบเมืองไทยค่ะ
แม่ติดกับพี่ตุนหนู
เดี๋ยวกันลูกหนูมีปูไหมลูกเดี๋ยวแม่แกะให้เนี่ย
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะ
ทำงานทำงานอะไรนะสวนทุเรียนเนาะ
พ่ออยากพ่อแว่น
มัน งานหนักหรือเปล่าเนาะสวนทุเรียน
พ่อแว่นอยากไปทำงานสวนทุเรียนค่ะ <laughs> จะไปทำงานหรือจะไปกิน ตลกพ่อจัง
โอ้ย
พ่อแว่นไม่ได้ไปเมืองไทยนานแล้วอ่ะไปตอนที่โนอะ4 เดือน ปีหน้าไปไหมเล่า
ไม่แน่ใจ
ไปสักประมาณ10
แต่ด้วย
วันก็ได้
แค่10 กว่า
แค่10 วัน พี่จีไงไปนานก็สงสารพี่จี
จ้ะ
อิจิโร่
เขา
แต่
ไปด้วย
เอาพี่จีไปได้เหรอไปได้ไหม
มาตะปังหินเลย
ให้ไปเป็นบ่ายอยู่ที่สะพานหิน <laughs> พี่จ
อิจิโร่พอต่อไปให้วิดีโอคอลดีกว่า
ี <laughs> พี่จีพ่อจะเอาหนูไปอยู่
ดีไหม
พี่จีจ้ะลูก ไม่เอา
อิจิโร่ไปขายของที่ตลาดอ่ะ
เดี๋ยวนี้แม่ไม่ได้ขายของที่ตลาดแล้ว
ไม่ใช่เหรอ อืม
อยากไปไทยแม่
ไม่นะ
นากินได้ไหมอะลูก
美味しかったほら。うわ。
โอ้โหพ่อกินปูแบบคำ
อิ่มแล้วจะสร้างแล้วจะ
うん。
อันนั้นหวัดดีคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่แหม่มจะลุยปูต่อค่ะโอเคื
อ
แล้วน้องอาวกดปิดกล้องเลยลูกกดปิดกล้อง
ม ผู้วางว่ะ
ไปแล้วค่ะ
แม่ยังมีนอกจากแม่ยังกินคนเดียวอยู่ เมรุเมรุเมほら持ってってほら。はい。
มะขามหวาน
ไม่ใช่
กินได้มะขามหวานอ่ะพ่ออยากกินเหรอ
あ、อ๋อคิดว่าขนมเค้กอะ
ไม่ใช่มะขามหวาน